3 วิธีเตรียมสีก่อนเล่นสงกรานต์เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ เราก็ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราจะต้องเตรียมผิวรถเพื่อที่จะต้องไปเจอ ดินสอพอง และก็น้ำสีนะคะ ที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ วันนี้แก้มก็มี3 วิธีนะคะ ที่เราจะปกป้องเพื่อไม่ให้สีรถเราเนี่ยเกิดความเสียหายมีอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือเคลือบแก้วนะคะ 2 ก็คือเคลือบแว็กแว็กอะไรก็ได้นะคะ 3 ก็คือเคลือบกระจกรถยนต์นะคะ เดี๋ยวแก้มนะคะก็จะมีวิธีสาธิตด้วยว่า เคลือบกับไม่เคลือบโดนแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
แก้มจะมาพูดข้อดีของการเคลือบกระจกรถยนต์นะคะ ข้อดีเนี่ยเวลาที่โดนแป้งเลยนะคะ หรือกดฝนเนี่ย มันจะไม่ค่อยติด กระจกจะไม่เป็นกดฝนหรือเป็นคราบแป้ง อันเนี้ยวิธีที่เราสังเกตได้ง่ายเวลาเขาโดนน้ำเขาจะวิ่ง แล้วก็บานที่โดนแป้งนะคะเขาก็จะติดแบบว่าพยายามผลักแป้งออกไม่ค่อยติด แต่บานนี้เนี่ยแก้มอ่ะไม่ได้เคลือบเดี๋ยวแก้มจะมาทำให้คุณผู้ชมดูว่า เวลาที่เคลือบกระจกแล้วโดนแป้งกับ ไม่เคลือบกระจกแล้วโดนแป้งเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวแก้มจะมาพูดเรื่องข้อดีที่แบบหลักๆ เวลาเทศกาลสงกรานต์นะคะ มันลดการเกิดอุบัติเหตุได้ ดินสอพองเนี่ยเวลามันแปะๆเนี่ยคนขับรถเนี่ยจะโฟกัสไม่ถูก นึกออกไหมคะ แล้วทีเนี้ยเวลาโดนน้ำสาดเนี่ย มันจะวิ่งออกถ้าเราเคลือบกระจก อันเนี้ยสามารถลดการเกิดอุบัติเหตุได้ แก้มว่าอันเนี้ย ดียิ่งกว่าดีอีกถ้าเราเคลือบกระจกแล้วไปลุยสงกรานต์ที่จะไปเจอดินสอพองนะคะ เวลาที่โดนอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นแบบเขาจะไม่ค่อยดูดแป้งนะคะ เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบน้ำยามันจะผลักแป้งออกไป แต่ถ้าเดี๋ยวแก้มจะทำให้ดูบานที่ไม่ได้เคลือบมันเป็นยังไง เนี่ยอันนี้เราวิ่งไปสงกรานต์เลยนะ เนี่ยแล้วโดนวัยรุ่นนะ โดนแบบเด็กๆปะแป้งกันอยู่นะคะ เนี่ยแต่ทีเนี้ยมันโดนบานข้างนะ ถ้าโดนบานหน้าเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ กระจกข้างก็เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยอย่าเขาเรียกอะไร อย่ามองข้าม คนที่ขับรถเนี่ยจะรู้เลยว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้ฉีดน้ำว่าเวลาที่โดนดินสอพองเนี่ย อากาศร้อนๆเนี่ย เวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะล้างออกง่าย อันนี้อารมณ์แบบโดนสาดสงกรานต์ต่อหายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วแก้มแนะนำนะคะ คาโก้นะคะ เคลือบก่อนไปลุยสงกรานต์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ บานที่ไม่ได้ถูกเคลือบกระจกนะคะ ที่เราจะไปเจอเทศกาลสงกรานต์เวลาที่เจอดินสอพอง มันอันตรายพอสมควรนะคะ อันตรายยังไงคนขับรถเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าถ้ากระจกมองข้างเนี่ยถูกดินสอพองอ่ะ เราเนี่ยไม่ต่างจากคนตาบอดเลย เราจะเลี้ยวออกก็ไม่ได้ มันมองอะไรไม่เห็นนะคะ อันตรายมากๆเลยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ โดนนะ แล้วแห้งอีกนะ ไม่อยากจะคิดภาพ แห้งนะยังไม่โดนน้ำสาดแล้วจะทำยังไง แล้วเราต้องไปต่อยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เนี่ยบานที่ไม่เคลือบโดนดินสอพอง จะเป็นแบบนี้เลย อย่าลืมนะคะ ร้อนด้วยทีนี้แห้งเร็ว แก้มเลยอยากจะแนะนำว่าเราต้องเคลือบนะคะ ถ้าไปเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยโห ยังไงก็ต้องเคลือบกระจกก่อนไปเจอเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวแก้มจะฉีดน้ำให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่โดนน้ำเนี่ยบานที่ไม่เคลือบ จะเป็นยังไง จะเป็นอารมณ์นี้เลย ตามภาพเลย มันออกเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะแบบเขาเรียกอะไรอะสถานการณ์ที่เรายังขับรถอยู่อะ เรา ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันด้วยการเคลือบกระจกก่อนไปลุยสงกรานต์ นะคะ ต่อไปนะคะ การเตรียมผิวที่2กับ3เลยนะ แก้มจะเอารวมกันไปเลย เพราะว่ามันมีข้อดีเหมือนกัน แก้มจะเอาเป็นแก้วกับเคลือบสีหรือเคลือบแว็กนะคะ อารมณ์ของเขาเวลาที่ปกป้องเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับ อารมณ์เดียวกัน เพราะมันมี hydrophobic ถ้าเป็นเคลือบสีนะคะ เคลือบแก้วเนี่ยมันสามารถป้องกันได้มากกว่าที่จะเป็นดินสอพองแล้วก็สี หรือเวลาที่ไปเล่นเนี่ยอาจจะมีรอยขนแมวพวกนี้แก้วเขาจะปกป้องได้ดีกว่า แต่ทีเนี้ยแก้มจะมาโฟกัสเรื่องเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะคะ ที่เราจะต้องเจอดินสอพองหรือแป้งหรือน้ำสีนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแก้มอะ เคลือบแว็กนะคะ เป็นของ Total Wax นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาที่เราโดนดินสอพองเนี่ย มันจะเป็นยังไง อารมณ์แบบไหนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยติด อันเนี้ยเราเล่นสงกรานต์นะ เราจะเจอ เนี่ยเราจะเจออย่างนี้เลยแหละ เราจะเจอแบบนี้ค่ะ เวลารถที่เคลือบมา เขาก็จะกลิ้งตัวออก สารเคลือบเขาจะทำงานเขาจะปกป้องแลกเกอร์นะคะแบบนี้เลยอารมณ์นี้เลย เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ นะคะ ตามภาพ อันนี้เป็นชิ้นที่เราเคลือบแว็กนะคะหรือเคลือบแก้วมันจะได้อารมณ์แบบนี้เลยแก้มพูดรวมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วก็อ้าวฉีดน้ำ ขอน้ำหน่อย นะคะ ฉีดน้ำล้างออกมันก็จะออกง่าย บอดี้ชิ้นนี้นะคะไม่ได้เคลือบนะคะโดนดินสอพองเป็นยังไงลุย เป็นแบบนี้เลยค่ะ นะแก้มทำเหมือนเดิมเลยนะโอ้โห รถติดอยู่ด่านเด็กๆนะ ขอหน่อยรถเงาจังเลย เป็นแบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ผิวมันจะไม่เป็นเหมือนที่เคลือบเขาจะไม่ผลักสิ่งที่ไปโดนผิวอ่ะออกนะคะเขาก็จะเป็นแพรเราเรียกตามภาษาเหมือนมันจะแห้งเป็นแพร แบบนี้เลย เอาอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เลย โอ้โห แล้วมันมีเม็ดทรายด้วยนะ มันมีเม็ดทรายแบบว่าเฮ้ยมันเกิดรอยขนแมวได้นะเนี่ย รถฉันจะเป็นรอยขนแมวไหม เนี่ยค่ะแต่ถ้าเราเคลือบแก้วไปอ่ะแล้วเราไปเจอแบบอย่างเงี้ยมันอาจจะปกป้อง รอยขนแมวได้นะคะแต่ชิ้นเนี้ยไม่ได้เคลือบอารมณ์นี้เลย แตกต่างกันเนี่ย เห็นไหมคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลย ให้เห็นภาพชัดๆเลย เนี่ยค่ะนี่หนาๆเลยนะ เอาออกมาหนาๆเลยดู หนาๆเลยอ่ะ ยังไงมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ปกป้องอ่ะ แนะนำเลยนะคะว่าคนรักรถอย่างเราเนี่ยสงกรานต์เราจะไม่ปล่อยให้รถเราเนี่ยเสียหายกับการเราไปเล่นสงกรานต์เนี่ยเราต้องปกป้องช่วยเขาหน่อยนะคะ แก้มอยากจะให้คุณผู้ชมเคลือบสีหรือเคลือบแก้วปกป้องก่อนที่จะไปลุยสงกรานต์นะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ แต่แก้มจะมาพูดข้อดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะการเคลือบแว็กกับไม่เคลือบนะคะเวลาเราไปเจอสีสงกรานต์อารมณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวแก้มมีตัวอย่างจัดเต็มให้ดูเลยค่ะลุยเอาลุยลูกน้อง <laughs> ค่ะเดี๋ยวจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะบานที่คนขับเนี่ย เคลือบนะคะบานข้างหลังเนี่ยไม่ได้เคลือบคุณผู้ชมดูได้เลยนะคะการวิ่งน้ำนะคะเขาจะวิ่งเป็น เม็ดน้ำกับเป็นแพ นะ อย่างนี้เลย1 2 3 เฮ้ยสีนี้ไม่ค่อยชัดเอาสีนี้เลยเอ้ย เอ้ย เอาดูนะคะเห็นไหมนี่ มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นแบบนี้ เอาอีกสงกรานต์ลุย ลุยคนละขันเอาลอง อันนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเทนะ อันนี้เคลือบ อันนี้ไม่เคลือบดูพร้อมกันเลยว่าแตกต่างยังไง ยังไง ยังไงคุณผู้ชมก็ต้อง เคลือบสีก่อนไปลุยสงกรานต์ แก้มฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนรักรถอย่างเราอย่ามองข้ามเรื่องพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาเสียเงินหลังสงกรานต์ที่จะต้องมาขัดสี หรือต้องมาขัดแบบดินสอพองออกอย่างเงี้ยไม่คุ้มเลยเพราะฉะนั้นแก้มขอฝากไว้ด้วยนะคะ แก้มขอขายของหน่อยนะคะ ซิลิก้าเซเว่นนะคะขอฝากไว้ด้วยเดี๋ยวแก้มจะมา test ว่ามันดียังไงชิ้นนี้เรายังไม่ได้ลงนะคะแต่แก้มจะฉีดให้ดูว่า ลงซิลิก้าเซเว่นไปแล้วไปเล่นสงกรานต์จะดีหรือไม่ดี <laughs> ราคาที่แก้มขายก็890 บาทนะคะส่งฟรีค่ะ ชิ โอเคนี่ลงประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าฝั่งที่ไม่ลงกับลงเนี่ย ไปเจอสีแล้วเป็นยังไงบ้างโอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะว่าลงซิลิก้าเซเว่นของออโต้พาร์ทเนี่ยแล้วไปลุยสงกรานต์จะเป็นยังไงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ไม่ลงเอาสีแดงชัดๆเลย ว้าวเป็นไงคะ เห็นไหมฝั่งที่ไม่โดนฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบซิลิก้าเซเว่นเขาจะเป็นแพร ฝั่งที่เคลือบนะคะอ่ะ มันดีแบบนี้แหละ มันดีแบบนี้นะคะแก้มขอฝากด้วยนะคะซิลิก้าเซเว่น890 บาทส่งฟรีนะคะค่ะวันนี้นะคะแก้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ
มั่งมีเงินทองมากล้นไม่เจ็บไม่จนและการงานก้าวหน้า ดื่มด่ำชื่นช่ำอุรา ให้มีชีวิตชีวาสุขกันเถอะนะในวันสงกรานต์ ปะแป้งยิ้มแย้มแจ่มใสหยิบยื่นน้ำใจดีๆให้กันเล่นน้ำ